ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ข้อความจากพ่อ หลังลูกชายกลับมาเหลือตัวคนเดียว เสก โลโซ เคลื่อนไหว หลังลูกชายเลิกแฟนแล้ว ทำเอาแฟนคลับหลายคนเริ่มมีความหวังแล้วล่ะครับ หลังเสือเศรษฐการลูกชายคนโตของร็อกเกอร์หนุ่มเสก โลโซ และภรรยาสาวการวิภากรกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง เพราะแฟนสาวของเสือได้ออกมาประกาศโสดกลาง ไอ จี ซึ่งเรื่องนี้ทำเอาหลายคนมีหวังเลยว่าเสือจะกลับมาบ้านหาพ่อกับแม่หรือเปล่า ล่าสุดหลังจากที่ลูกชายกลับมาโสดอีกครั้ง เพจเสก โลโซ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความซึ้งในแคปชั่นไม่มีใครรักลูกเท่าพ่อกับแม่กลับบ้านนะลูก พ่อกับแม่รออยู่ทุกลมหายใจ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าเป็นกำลังใจให้ครับ เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อกับแม่เลยครับ หัวอกคนเป็นพ่อกับแม่ สู้ๆค่ะเฮีย ถ้าเคยมีจิตใจแบบนี้แล้ว ถ้าน้องกลับมาแล้ว จะมีจิตสำนึกผิด รู้จักรักคุณพ่อคุณแม่ไหมหนอ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ใช่ครับพี่การ ครอบครัวที่สุดครับ งานนี้ก็ทำให้แฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยแหละครับ ซึ่งหลายคนก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ และหวังว่าเสือจะกลับบ้านมาหาพ่อกับแม่อีกครั้ง ในขณะที่หลายคนก็แซวว่าโพสต์นี้พ่อหรือแม่เป็นคนที่พิมพ์กันนะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยนะครับ ส่วนแฟนๆคนไหนที่อยากส่งกำลังใจให้เสกก็สามารถเข้าไปส่งกำลังใจได้ที่เพจเสก โลโซกันได้เลย ยังเชื่อว่าสักวันหนึ่งรอยร้าวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต จะต้องกลับมาประสานอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ